ไหลแล้วไหลแล้วอีก960ไหลแล้วฮะเต็มข้อลราเต็มแค่ง3 6ร้าบาอจริงเฉียวคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมาสวัสดีฮะแล้วก็พบกนันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาเล่นลักินในกงะห้าตุนมา120เบ,บ็ดแลกเบ็ดสไปก่อน ของแท้จัดปูดจัดไปทั้ง3มมามหมุนนะวัยรุ่นรุ่นฮะเออจะเป็นยังไงมาดูขอหลายๆหน่อยลูกขอหลๆหน่อยลูกโอ้โหยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่โอ้โหยังนิ่งเออมาดอกนี้เจเข้ามามขาขอให้คูณห3สา โอเคมาพให้มาอีกสิสครับหลายไปไหลายปุ๋ยดอกนี้ดูคูณแปเข้าไปร้อยสาสสี่ของแท้แม่จ่าและเอเข้ามามาพหเก้าให้9หเออเฮ้ยบ้าบบอจริงๆียวร้อยหกสิบสองนะทั้งหมดไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ชยัยยังไงดีขอหลาๆหน่อยขอหลาๆหน่อย <c oughs> ยังนิ่งอยู่ยังไงดีเออ ปั๊บปับป๊บปับ๊บคูณแปดเออ้าสิบ้าบาอแซลแลวมอนมาอีกส12ของแท้แต่ไม่มีอะไรต่อนะเออมันต้องอย่างนี้ไหละดีนะหลายดีแนปะดสิบเจ็ดนหมดนะโอเคไปกันต่อพี่ชายไปกันต่อพี่ชาย ขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆนะอ่ามาพอห้าเต็มคอรอเต็มแข้งคูณสิบไปบบร้อยสิบสี่บาบอลและเอเข้ามาอีกมาพอห้าอีกหกสิบสี่ของแท้เจลงไม้เรียบร้อยมาพอห้ามาอีกเจ็ดยังไงต่อโอเคแซลมอนใหม่เลยอีกสามสิบหกเออเฮยไหลได้ไหลดีนะจ๊ะไหลได้ไหลดีสองร้อยยี่สิบเอ็ดมา ของแท้นะสบายใจฮนะแต่อย่างงี้อุ้ยกองเข้ามาฮะร้อยแปดสิบโอ้โหส่งมาดีส่งมาดีฮะเออส่งมาโคตรดีส่งมาโคตรสวยนะพี่ชายออจัดปุยเพิ่มเบ็ดกันหน่อยดีกว่าได้แล้วมีทุลระเพิ่มเบ็ดไปเบ็ดสิบฮะจัดไปเราดูฮะลุลุนะลุลุนนะ ลุนลุนนะเปิดเทอร์โบไปนะลืมบอกเมื่อกี้ปั๊บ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 โอ้โห,โหบ้าบอแหมปิดเทอร์โบดีกว่าลองดูสักสิบไม้สิบหมุนฮนะแหมเปิดเทอร์โบไม่เข้าเลยปะทอ้อเออเปิดเทอร์โบไม่ค่อยเข้าเลยนะทุกคนนะเราดูเบ็ดติบจะเวิร์กไหมเบ็ดติบจะเวิร์กไหมโอ้โหเบ็ดติบ เออโอเคเข้ามาตรงนี้มาพอให้สิบหกลายไหมมาพอให้อีกสิบสา 5, 13, มบาบอโอ้โหไหนลองดิไหนลองดิเพิ่มเบ็ดดีกว่าจัดปุย๋ยจัดไปเบ็ดยี่สิบเปิดเทอรบ์โบม์แล้วสิบไม้สิบหมุนหยังไงดีกิโก้เจออเข้ามาตรงนี้สามสิบหกของแท้แม่จ่าพันเข้ามาอีกแปดยังไงวายเออเคมมาอีกห้า แซลมอนกับคิวเข้ามาร้อยแปดเอ็ดเอสลจ้านะจ้าไปกันต่ออย่รอช้าเข้ามา28ปดโอ้โหสิบเต็มคอรอเต็มแข้งมาอีก30โอเคมาพอให้ส4 0งรสี่ินะซูชิเมื่อกี้เ,เข้ามาอีกรนะ้อยฮะเว่าไงดีจิโกมาเจ็ดสของแท้เจกัสสิเข้ามาอีก40บ้าบอเอเ้อเอเ้ยหกสิบส หลแล้วไหลแล้วอีก960ไหลแล้วฮะเต็มคอเต็มแขนเจ็ดร้อยสามบหาบอจริงเฉียวมันไหลเข้ามันไหลดี2อง5เออมันไหลดีจริงฮนะทุกคนนะแมวนรกไปได้แล้วลองกลับมาเบ็ดสิบดูฮะว่าไงดีเพิ่มเบ็ดเป็น30เลยอุ้ย โอ้โหมากอให้หกร้อยยีิบสี่หกร้อยยี่สิบสบ้าบอจริงเชียวบ้าบอจริงเชียวเอ้ยเต็มก้อล้อเต็มแข้งแล้วคูณสอมากอีกสองพัห่บเก้าสองพันหนึ่งของแท้ของแท้น,นะพี่ชายเออจัดปุ๋ยจัดไปยังไงเปิดเทอร์โบ สักสิไม้สิบหมุนลุ้กันไปกับเบ็ส3มเจเขามาคูณสี่มาพอให้36ยังไงต่อโอเคโอเครู้เรื่องเกของแท้แม่จ๋ามาพอให้มาอีก84ยังไงดีจิกโกขอไหลๆมาอีก2องร้อนะเออซูชิเข้ามาคูอหกมาพอให้เกือบร้แซลมอนเข้ามาห้าสี รูเรื่องรูเรื่องห้าร้อยเก้าสิบสี่นะพี่ชายโอ้โหเสียแวบเสียแวบเลยนะขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยเออถ้าไม่เวิร์กนี่ต้องเลิกนะเพราะว่าเรากำไรมาแล้วเออมาเก้าสิบหกวิมาพออีกสามสิบหกอะไรลงมาก็ได้ดอกนี้มาพออีกสองร้อยสี่สิบห้าาบอดูคูณแปดนะฮะมาพออีกสองพันสอง ของแท้แม่จ๋าไม่สบายใจฮะเออสบายใจนะทุกคนนะกําไรเน้นๆฮะสามไหมสามหมุนว่าไงเออโอเคประมาณนี้ทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e เพื่อเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเออวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ